การรักษาระยะห่างระหว่างบุคคล การเหลื่อมเวลาการทำงาน การทำงานจากบ้าน เป็นเรื่องที่ยังคงมีความสำคัญต่อเนื่องต่อไปนะครับ อยากให้เราทำงานกับบ้าน เหลื่อมเวลาทำงานเพื่อไปลดความแออัดของพื้นที่สาธารณะ ไม่ว่าจะเป็นรถสาธารณะ รถเมล์ รถตู้ หรือรถไฟฟ้า ลดความแออัดของที่ทำงาน ความแออัดของห้างร้านต่างๆ การออกจากบ้านเท่าที่จำเป็น หากเราสามารถทำงานจากบ้านได้ นอกเหนือจากสามารถช่วยลดปัญหาเรื่องโควิดได้ ยังช่วยลดปัญหาอีกมากมาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องคุณภาพอากาศในเมือง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาจราจร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพจิตต่างๆ เพราะฉะนั้นกระทรวงสาธารณสุขสนับสนุนการให้พวกเราทำงานอยู่กับบ้าน การที่เราทำงานเหลื่อมเวลา แล้วก็การที่เรารักษาระยะห่างระหว่างบุคคลต่อเนื่องต่อไป ไม่เพียงแต่ป้องกันปัญหาโควิด แต่เป็นการป้องกันปัญหาสุขภาพอีกหลายๆปัญหา แล้วก็จะช่วยให้คนไทยสุขภาพดีขึ้นได้